ลพบุรีนะคะ ท่าน ในขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านเศรษฐาทวีสินได้ ลาเดินทางถึงบริเวณ ปรางเป็นที่เรียบร้อย ขออนุญาตกล่าวต้อนรับด้วยความเคารพยิ่งค่ะ บันทึกภาพและต้อนรับเป็นที่เรียบร้อย ท่านนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้
อนุญาตเปิดสถานที่นะครับเพื่อที่จะ
เท้าช้างทั้งสี่ และ โบกอย่างยิ่ง ค่ะ พระผู้สร้างเมืองลพบุรีเป็นราชธานีแห่งที่สองรองจากกรุงศรีอยุธยา
สำหรับเรียนให้ท่านทราบครับ
ค่ะเป็นช้างทรงของสมเด็จพระเพทราชานะคะซึ่งมีชนวนพระบาทและฝ่าเท้าช้างทั้งสี่และเครื่องสูงประกอบด้วยบังสนและพัดโบกอย่างละหนึ่งชุดเช่นเดียวกันค่ะ จึงจะได้เห็นว่ามีอุโมงค์อันเป็นแสงเรืองรองแห่งสมเด็จโกโหโยธาเทพซึ่งแสดงองค์สมมุติโดยคุณอังสนาฉัตรรัตนแสงภริยาท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ มีชนวนพระบาทและฝ่าเท้าช้างทั้งสี่และบังสูงและพัดโบกอย่างละหนึ่งชุดเช่นเดียวกันค่ะตามด้วยนางในและข้าราชบริพารนะคะ
ช้างมาถึงบริเวณนี้แล้วก็จะทำความ รู้จักกับท่าน
แสดงโดยคุณจินดาศรีมงคลภริยาของท่านผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษนั่นก็คือผู้นำหน่วยรบพิเศษทั้งสองท่านนะคะ
กรมหลวง
แสดงของโยธาเทพก็คือ องค์พระธิดาของสมเด็จพระนารายณ์ ดวงประทีปและโคมไฟ
ขออนุญาตแนะนำตัวพิธีกรชายนะครับ
ผู้ที่แสดงสมมุติเป็นราชทูตซึ่งก็คือในส่วนของราชทูตและบาทหลวงขบวนที่เต็มไปด้วยความ ยิ่งใหญ่ และอลังการค่ะ
นี่เป็นขบวนราชทูตของ
ครับสื่อเดินครับสื่อเดินครับเดินครับ เดินครับเดินครับ เดินครับเดินครับ ไม่ ก้าวยาวๆ เดินครับเดินครับ
รู้สึกว่ามีทางช่างภาพตากล้อง
Tech University Lopburi Province.
กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินท่านอนุทินชาญวีรกูลพร้อมภริยานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและแขกผู้มาเยือน
และนี่คือนะคะในส่วนของพิธีเปิดอย่างเป็น
กระผมนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ในนามคณะกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นงานประเพณีที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดลพบุรี เริ่มจัดงานครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2522
โสภาสำริดนะคะท่านอธิบดี ค่ะหลังจากบันทึกภาพเซตนี้แล้วนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญนักแสดงทั้งหมดนะคะได้เคลื่อนตัวลงจากเวทีนะคะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี คณะกรรมการจัดงาน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพี่น้องประชาชน ชาวลพบุรีที่รักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันนี้ ลพบุรีเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน มีความสำคัญ มาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเฉพาะรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อจังหวัดลพบุรีและประเทศไทย ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนในจังหวัดลพบุรีที่ได้ร่วมกันจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ให้มีความยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ และร่วมกันสืบสานงานประเพณีที่สำคัญมาจนถึงปัจจุบัน และพร้อมใจกันแต่งชุดไทยแสดงถึงความร่วมมือร่วมใจและสมัครสมานสามัคคีของคนในจังหวัดลพบุรีทุกคน และยังเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการท่องเที่ยว การส่งเสริมผ้าพื้นเมืองของจังหวัดลพบุรี สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ซึ่งเป็นการผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ ดึงดูดนักท่องเที่ยว และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้จังหวัดลพบุรีมากยิ่งขึ้น บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงาน แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปีพุทธศักราช 2567 ขออำนวยพร ให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ ขอให้คณะทำงานจัดงานและประชาชนจังหวัดลพบุรีประสบความสุขความเจริญตลอดไปทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับและในโอกาสนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านจะได้กระทำพิธีเปิด
จึงเป็นจุดที่จะนำสัญลักษณ์ หนุมานชาญสมร 5 4 3 2 1
และสัญลักษณ์ของการเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 ครั้งที่ 36
วัฒนธรรมจังหวัดนะคะ ในภาคกลางและภาคตะวันออกขออนุญาตเรียนเชิญเตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะเพื่อการบันทึกภาพในครั้งนี้ นี่แหละค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะกับความสำเร็จ